อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปของโลกกำปั้นโดยนายสังเวียน นี่เป็นเรื่องราวของเขาครับอดีตแชมป์โลกชาวไทยคนหนึ่งซึ่งแทบจะหมดความหวังไปแล้วในการชิงแชมป์โลกครั้งแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จแต่เขาก็กลับมาสานฝันได้สมใจอดีตแชมป์โลกชาวไทยที่มีชื่อว่าพิชิต ช.ศิริวัฒน์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเดิมครับนายสังเวียนหมัดตรงและสำหรับตอนนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของอดีตแชมป์โลกชาวไทยคนหนึ่งเจ้าเต้พิชิต ช.ศิริวัฒน์หรือพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ชื่อจริงว่านายสมโพธหานวิชาชัยเป็นชาวบ้านบ้านหนองกระเทืองอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิเกิดเมื่อวันที่31มกราคมปีพุทธศักราช2518มีพี่น้องกันถึง12คนเลยทีเดียวตัวเองเนี่ยชกมวยไทยครั้งแรกเนี่ยอายุได้เพียง9ขวบเท่านั้นครับพอดีไปดูมวยงานวัดแล้วช่วงจังหวะนักมวยพักยกเขาก็เลยจับเด็กๆเนี่ยขึ้นไปเปรียบกันบนเวทีแล้วปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นก็เอาชนะน็อกคู่ชกในยกที่3เท่านั้นได้ค่าตัวตอนนั้นเนี่ย40 บาทก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองชกมวยไทยจริงๆจังๆพอจบป.6 ก็ไปอยู่ค่ายศิษย์บางพระจันทร์ซึ่งมีลูกพี่ก็คือเซียนโง่ศิษย์บางพระจันทร์ครับแล้วก็คุณดลเดชสัจจวีรกุลเป็นผู้จัดการร่วมเป็นเจ้าของศูนย์รถเบนซ์ในตอนนั้นจนกระทั่งช่วงประมาณปี 2534 ครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณโปรโมเตอร์มือทองสมองเพชรดึงพี่ชายพิชิตใหญ่ศิษย์บางพระจันทร์เข้าเมืองกรุงคุณทรงชัยผลักดันพิชิตใหญ่กลายเป็นแชมป์โลกนะครับของ IBF เวลาต่อมาคุณทรงชัยก็ซื้อตัวเจ้าเต้นะครับน้องชายเข้ามาอยู่ในสังกัดด้วยช่วงที่เข้ามาต่อยในเมืองกรุงเนี่ยเจ้าเต้หรือว่าพิชิตน้อยเนี่ยนะครับต่อยมวยไทยไปด้วยมีโอกาสได้ชิงแชมป์ลุมพินีถึง2ครั้งนะครับมวยไทยแต่ก็ผิดหวังหลังจากนั้นเนี่ยคุณทรงชัยก็จับหันมาสวมรองเท้าชกมวยสากลเดินตามรอยของพี่ชายประเดิมชกในปี 2536 เจอกับมวยฟิลิปปินส์เลยครับเมวินมากราโมต่อยกัน2ไฟต์ติดครับไฟต์แรกในชนะคะแนนไฟต์ต่อมาก็ชกกันอีกแล้วก็เอาชนะน็อกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาอุ่นเครื่องประมาณ8ครั้งครับได้ขึ้นชิงแชมป์โลกเลยชิงแชมป์สถาบันใหญ่ของสมาคมมวยโลก WBA เลยทีเดียวเป็นการชิงแชมป์พิกัด108ปอนด์ไลท์ฟลายเวทเมื่อวันที่9ตุลาคมปีพุทธศักราช2537เนี่ยศึกชิงแชมป์โลกครั้งนั้นจัดขึ้นที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งนายสังเวียนนั้นตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาครับก็ยังร่ำเรียนอยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็ได้ไปดูการชกไฟนั้นด้วยเจ้าเต้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ชิงแชมป์ครั้งนั้นกับลีโอกาเมสครับชกกันมายกที่2เนี่ยนะครับเจ้าเต้ของเราเนี่ยก็ต่อยเปรี้ยงเข้าไปครับเป็นหมัดเฉียดปลายคางนี่แหละ ส่งร่างของลีโอกาเมสหงายผลึงลงไปเลยให้กรรมการนับ 8 แต่ว่าเจ้าเต้ครับด้วยความที่ประสบการณ์ยังน้อยในตอนนั้นพอได้นับ 8 ก็เลยทำให้เจ้าตัวนั้นเร่งโหมเดินแลกหมัดไล่ต่อยหวังจะเอาชนะน็อกถึงยกที่ 6 พลาดถูกหมัดขวาซ้ายขวาเข้าไปกว่าจะตั้งสติลุกขึ้นมาได้ก็อยู่ในลักษณะงนเงนงนเงนครับสุดท้ายกรรมการผู้ตัดสินก็เลยยุติการชกพ่ายน็อกไปอย่างน่าเสียดายในยกที่ 6 นั่นเองมีการสรรสร้างจนเจ้าตัวได้ชิงแชมป์ว่างพาบ้าเขาได้ชิงแชมป์พาบ้าครับแล้วก็กลายเป็นแชมป์พาบ้าในปี 2538 ป้องกันไว้ได้ 3 ครั้งหลังจากพี่ชายของเขาพิชิตใหญ่เนี่ยแขวนนวมไปแบบไร้พ่ายนะครับก็ทำให้ตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนชื่อพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ก็เลยหันมาใช้ชื่อพิชิต ช.ศิริวัฒน์แล้วก็มีผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามานั่นก็คือคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ปลายปี 2539 ครับเขามีโอกาสได้ไปชิงแชมป์เส้นเดิมอีกครั้งหนึ่ง 108 ปอนด์ WBA การชกครั้งนั้นต้องไปพบกับเจ้าของตำแหน่งสูงยาวกว่านั่นก็คือเคจิยามากุชิแย่งแชมป์มาด้วยการชนะคาร์ลอสมูรินโญ่นะครับนักชกจากปานามาน่าเสียดายมากที่ไฟต์นี้ไม่มีการถ่ายทอดสดมาเมืองไทยติด ช่วงถ่ายทอดสดพิธีสวนสนามราชวรลบเขามีการนำเทปบันทึกการชกเนี่ยมาแพร่ภาพในภายหลังทั้งคู่ดูเชิงแลกหมัดกันในยกแรกเท่านั้นผ่านไปถึงยกที่2นะครับจังหวะที่แลกหมัดกันดึงจังหวะช่วงที่เคจิยามากุชิเด้งถอยออกมาเนี่ยเจ้าตัวก็พลาดโดนหมัดตบฮุกขวาของเจ้าเต้เข้าเต็มปลายคางครับหงายพรึงลงไปเลยทีเดียวนอนเหยียดยาวเจ้าตัวพยายามยันกายลุกขึ้นมาครับแต่ว่าด้วยพิษหมัดของเจ้าเต้เนี่ยทำให้โงนเงนทรงตัวไม่ไหวครับกรรมการก็เลยโบกมือยุติการชกให้เจ้าเต้พิชิต ช.ศิริวัฒน์ของเรานั้นกลายเป็นแชมป์โลกสมใจนะครับชนะไปเพียงแค่ยกที่2เท่านั้นเองแล้วก็กลายเป็นแชมป์โลกด้วยอายุเพียง 21 ปีเท่านั้นหลังจากเป็นแชมป์โลกครับกลับมาเมืองไทยเขาก็ยังป้องกันตำแหน่งไว้ได้อีก 5 ครั้งนะครับการชกครั้งสุดท้ายนั้นเอาชนะคะแนนซางอิกยางผู้ท้าชิงชาวเกาหลีในการชกที่ห้างเดอะมอลล์แล้วหลังจากนั้นในปี 2543 ครับการชกนั้นไม่มีโปรแกรมแล้วมันก็เป็นโอกาสที่ทีมงานของคุณทรงชัยนั้นเปลี่ยนผู้ดูแลผู้ประสานงานฝ่ายต่างประเทศการติดต่อประสานงานรายงานไปยังสมาคมมวยโลกเนี่ยก็เลยมีปัญหาทาง WBA ก็เลยปลดเจ้าเต้ครับพิชิต ช.ศิริวัฒน์ออกจากตำแหน่งอย่างหน้าตาเฉยเลยถือเป็นการเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายมากแล้วก็ต้องรอจนถึงปีคริสตศักราช 2002 ครับเขาก็ได้โอกาสสบโอกาสได้กลับไปชิงแชมป์เส้นเดิมอีกครั้งหนึ่งต้องไปต่อยที่อเมริกาครับไปชกที่ไมอามี่แต่ว่าเจ้าของตำแหน่งคนนี้ร้ายเหลือเกินนั่นก็คือโรเซนโด อันวาเรสเคยต่อยริคาโด โลเปสในรุ่น 105 ปอนด์นะครับในการล้มแชมป์กันมาแล้วด้วยนะครับโรเซนโด อันวาเรสเนี่ยคว้าแชมป์ด้วยการชนะเบบิส เมนโดซานะครับแล้วก็ พอได้แชมป์เนี่ยก็ป้องกันกับเจ้าเต้ การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปชกในต่างแดนที่ไกลถึงอเมริกานั้นมันก็เป็นอุปสรรคที่จะเรียกความฟิตให้กลับมาดังเดิมนะครับ ต่อยกันไปเบียดกันไปเนี่ยถึงยกที่ 8 เจ้าเต้ก็พลาดโดนนับ 8 จนการชกเบียดกันไปจนถึงช่วงปลายยกสุดท้ายยกที่ 12 ความอ่อนแรงของเจ้าเต้ก็เผยให้เห็นครับว่าโรเซนโด อัลวาเรสนั้นแข็งแกร่งกว่า ในที่สุดเจ้าตัวก็โดนต่อยร่วงลงไปนับ 8 อีกครั้งหนึ่งลุกขึ้นมาก็โดนยำอีกชุดหนึ่ง กรรมการก็เลยยุติการชก หมดทางสู้ไปในยกสุดท้ายยกที่ 12 ในเวลาต่อมานั้นเทรนเนอร์คู่ใจครับอิสมาเอลซาลัสเนี่ยเทรนเนอร์ชาวคิวบาเนี่ยถือว่าเป็นเทรนเนอร์คู่บารมีของค่ายสอเพลินจิตนะครับอิสมาเอลซาลัสตอนนั้นออกจากงานครับลาออกจากค่ายสอเพลินจิต แล้วก็ไปเป็นเทรนเนอร์ที่ญี่ปุ่นครับก็เป็นเหตุชักชวนให้เจ้าเต้นั้นติดตามไปที่ญี่ปุ่นเจ้าเต้พิชิตน้อยของเราครับตามไปที่ญี่ปุ่นนั้นในเวลาต่อมาก็ขึ้นชกมวยด้วยนะครับได้ชกด้วย2ไฟต์นะครับพอถึงปี 2007 เนี่ยเจ้าตัวก็เริ่มเบื่อแล้วก็เลิกแขวนนวมไปเลย หันมาเป็นเทรนเนอร์สอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นครับประมาณ 4 ปีก่อนที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทย ก็ใช้ชีวิตมีความสุขกับครอบครัวของเขาครับก็คือภรรยาคุณอมรรัตน์ภัทรวดีนะครับมีบุตรสาวและบุตรชายที่น่ารักอายุ 21 ปี 19 ปีตามลำดับแล้วล่าสุดนั้นเปิดโรงยิมสอนมวยชื่อชิดเดยิมนะครับใครที่สนใจไปฝึกมวยเขาก็มีรายละเอียดอยู่ข้างใต้นะครับติดต่อกันได้โทรสอบถามกันได้ นี่เป็นเรื่องราวของเขาครับอดีตแชมป์โลกชาวไทยคนหนึ่ง ซึ่งแทบจะหมดความหวังไปแล้วในการชิงแชมป์โลกครั้งแรกแล้วไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็กลับมาสานฝันได้สมใจอดีตแชมป์โลกชาวไทยที่มีชื่อว่าพิชิต ช.ศิริวัฒน์พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ครับในโลกกำปั้นโดยนายสังเวียนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจและกดติดตามไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ